เช้าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกห้า ประเทศไทยยังไม่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงเพิ่มเติม หลังจากพบผู้ติดเชื้อหนึ่งรายเป็นชาวต่างชาติก่อนหน้านี้นะครับ ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดผลตรวจรอบที่หนึ่งก็ไม่พบผู้ใดติดเชื้อนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทุกภาคส่วนนะครับ ช่วยกันป้องกันและดูแล ป้องกันผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ รวมถึงผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ให้ระมัดระวังอย่างเต็มที่ในเรื่องของฝีดาษลิงนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดนะครับ ซึ่งมาตรการป้องกันในเรื่องของโควิดนั้นก็จะช่วยป้องกันฝีดาษลิงได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับ หน่วยงานภาครัฐจับตาอย่างเข้มข้น และขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันป้องกันครับ